หน่อย
ทุ่งพระยาเล็กครับส
ค่ะ
ยอดธง
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
จะเป็นเดือนแหละ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มาซ้อมอยู่ทีเควีได้2 อาทิตย์
ก็มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ยอดธง
แล้วเพื่อนพี่เนี่ยใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
19
สูงเท่าไหร่
160 66ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับวันเฮงเนาะเคยต่อยกันไหม
เคยต่อยมา
นานยัง
นานแล้วที่ตะวันนา
ไป อ๋อเป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้เข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
ไม่ขาดครับหมดแรงครับ
อ๋อเดี๋ยวของนั้นแต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะ
วันนั้นมาแทนนะ
แต่วันนี้มาเจอในเวทที่ว่าเราซ้อมมาดีเลย
ใช่
คิดว่าวันนี้เอาคืนกันได้ไหม
ได้
วันนั้นต่อยกันเวทร้อยประมาณ
106 ครับแต่ว่าไม่ได้คุมน้ำหนักมาถึงก็ลดเลยครับ
ก็เวทนี้เลย อ๋อคือมาแทนด้วยแต่วันนี้ไม่ใช่วอลแทนนะมวยในรายการ
ใช่ ใช่
เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้มาเจอที่นี่คิดว่าวันนี้เอาชนะได้
ได้
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินเนี่ย
วันนั้นต่อยใคร
ไปกับวันชนะครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก2
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
107 108ครับ
ตอนนี้เหลือ106เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ใช่ เหลือครึ่งครึ่งปอนด์ครับ
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเอา
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่าย
ครับ
คุ้มมากี่กิโล
ผมมา6ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
30 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากชาวเขาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เป็นที่
ขอให้โชคดีครับ